สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้าๆครับ บรรยากาศดีมากครับ ครับมื้อนี้ทิดคองว่าสิพาท่านผู้ชม มาจับปลาไปปล่อยครับ เพราะว่า ทิดคองเดินผ่านซุมื้อมันเหมือนรู้มีความรู้สึกว่าปลามันติดคุกอะครับท่านผู้ชม มันจะอยู่ในบ่อน้ำหน้าโรงงานครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลยครับ โรงงานทิดคองครับ ประตูโรงงาน นี่นะครับ จุดสี่เหลี่ยมนี่ เป็นบ่อปลา ปลาติดคุกครับ มันอยู่ในบ่อนี่ครับ ผมมีความรู้สึกว่า อยากสิปล่อยเขาออกไป สู่อ่างใหญ่ๆอะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ ปลานิลหลายตัวแล้วครับในนี้ เดี๋ยวผมจะจับออกมาครับ เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์จับ นี่ก็รถคู่ใจทิดคองครับ นี่ครับอุปกรณ์ แค่นี้แหละครับ จะล่อโตปลาออกมา เพื่อที่เอาไปปล่อยสู่ ธรรมชาติของเขาให้ เขาได้แบบสบาย อยู่นี่เหมือนเขาติดคุกอะครับ อาหารกับบ่มี นี่ผมเอาอาหารมาให้อย่างดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวคอยติดตามครับ มาติดตามตรงนี้ครับพี่น้อง เอาลงดักไว้แล้วครับ ครับนี่ทางเข้าโรงงานทิดคองครับนี่ ครับตรงนี้ก็จะมีอีกบ่อหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิมา ดักเอาไปปล่อยกันครับตรงนี้ ปลาติดคุกครับ ปลาแล้วพี่น้อง ปลาไปปล่อยแล้ว ยอดนะครับ ได้ปลาไปปล่อยแล้วครับ ทนเห็นมันติดคุกบ่ไหวครับ อยู่ในบ่อสี่เหลี่ยมครับ เดี๋ยวไปปล่อยสู่แม่น้ำใหญ่ๆ ครับ ถามว่าทิดคองกินปลาบ่ กินครับ แต่ว่าทนเห็นมันอยู่ในอ่างเล็กๆ บ่ไหวครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยครับ ครับท่านผู้ชม ก็ได้มาฮอดหม่องสิเอาปลามาปล่อยแล้วครับ บ่อใหญ่ครับ บ่อธรรมชาติครับ ปลาอย่างหลายเลยพี่น้อง ปลาบ่อนหุยๆ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเดี๋ยวปลาปล่อยครับ โอ้ย ไปเด้อ ไปสู่แม่น้ำใหญ่เด้อเจ้า ถามว่าทิดคองกินปลาบ่ ก็กินครับ ตกปลาหาหอยหาปูปลากิน หาคือกันครับ แต่ว่าที่เอามาปล่อยตรงนี้คือเพื่อให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปครับ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันแคบเกินไปครับ ทนเห็นเขาอยู่บ่ไหวครับ เอาเขามาปล่อยสู่แม่น้ำใหญ่ๆ ครับ เขาสิได้ขยายพันธุ์ต่อไป ไปปล่อยกันเลยครับ ไปสู่แม่น้ำใหญ่เด้อ สิได้ขยายพันธุ์ต่อไป จากบ่อที่เขาติดคุกอยู่ครับ ปล่อยสู่ แม่น้ำใหญ่พี่น้อง ไปเด้อ บัดนี้ไปขยายพันธุ์ต่อไปเด้อ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ดีใจไหมครับ ที่อยู่น้ำใหม่ แม่น้ำใหญ่อีหลีพี่น้อง บ่อใหญ่คักครับ เป็นบ่อธรรมชาติ ปลาโดก็มีครับ บ่อบุยๆ พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทิดคอง ออนทัวร์เลยเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ติดตามกดกระดิ่ง ซับสไครบ์ให้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ คลิปปล่อยปลาครับ